สวัสดีครับ วันนี้เราเอาแจ็คเก็ตมาแนะนำให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นงานแบรนด์GUPEJEANSนะครับ นะงานกูปีนะครับ ป้ายหนังแท้นะครับ หนังฟอกฝาดกับปั๊มจมนะฮะ หนาประมาณ 2 มิลครับ นะครับ เป็นรุ่น Type 2ฮะตัวนี้นะครับ งานเย็บสวยนะครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ดูงานเย็บได้นะครับ กระดุม นะครับ เป็นทองเหลืองครับ พร้อมโลโก้เรียบร้อยนะครับ ขอบเป็นงานริมแดงนะครับ ให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ รุ่นนี้จะมีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2X นะครับ ไซส์ S กับ XL ถึง XL นี่ราคา1,000ถ้วนนะครับ ถ้า 2X จะอยู่ 1,100 นะครับ ตัวผ้า 15 ออน สีมิดไนท์นะฮะตัวนี้ นะครับ ด้านในครับ สวยครับ ด้านในสวยนะฮะ งานเย็บดูได้นะครับ งานโพ้งงานเย็บเราเก็บสวยหมดนะครับ ขอบเป็นริมแดงนะครับ งานเย็บเก็บสวยหมด ดูรายละเอียดได้นะครับ อันนี้ถ่ายจากสินค้าตัวจริงนะครับ สนใจนะครับ สั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ ขอบคุณครับ